ผมชาน้องแม็กครับน้องแม็ก
ไอ้ไหนน้องแม็ก
ถ้าไม่นี่กับน้องตุงติงกับตุงติง
<laughs> ชื่อปลอเพ
ไม่ใช่ทั้งนั้นแหละ แล้ว
แล้วใครอ่ะ
แก้วเทวี
โอ้แม่เอ้ยน้องแก้วเทวีครับครับช่วยครับช่วย
โอ้ กูว่าใครโอ้น้องแก้วเทวีแล้วหนูนุ้ยว่าลูกใครเท่งว่าลูกใครไม่ทราบอ้าว ก็พูดจริงก็รู้จักมักคุณเขาอะไม่ใช่กูรู้จักสักนิด
เอ็นมาอ๋อม็อกกับเขาแม่ไม่รู้จักแรงมันรู้จักน้องแก้วเทวีมึงไม่รู้จัก
แล้วลูกใคร
แม่ พอมันก็อย่างน้อยก็คนมีเงินแหละ
พ่อเขาชื่ออะไร
<laughs> ไม่รู้
เหมือนกันแหละพี่ โธ่หนูนุ้ยก็ลูกเศรษฐีดำรงไงล่ะโอ้อะไรรู้จักจริงอะหนูนุ้ย พูดถึงลูกเศรษฐีดำรงนี่หนูนุ้ยเรียบร้อยน้องแก้วเทวีก็เรียม
อันนะนิสัยเรียบร้อยมันผ้าพับ แนวนิสัยจากห้าที่เปรียบไม่ได้อีผู้ดีจ้าและก็อ่อนนวลว่านไปเชื่อหมดแต่วันนี้ครับว่าผมยังไม่หมายใจอยู่ว่าเงินนี้นี่มันไม่ใช่เป็นเงินของเราครับ เราจะไปยิบชายช้อยจะไปยืนให้คนนึงคนใดนี่มันไม่ได้เพราะเงินนี้มันเป็นเงินของประชาชนแล้วครับ
ไม่ต้องพูด
แล้วเองกูว่าแล้วอย่าพูดมึงเงินเลยใจกู
อ้าว เป็นพนันเสียแล้ว แต่ผมว่าถ้าสมมุติไม่ต้องสมมุติเอาไป อย่าสมมุติมันสิ ไปเดี๋ยวนี้
ไปไหนครับ
จะบ้ากันหรือไง ก็บอกว่านำเงินมาให้ผู้หญิงเขาอะ โธ่พูดก็ไม่รู้ฟังเรื่อง ไป ไปหนุ่ยไป แต่ถ้ามีเรื่องไรกูไม่หุ่นชวนนะหนุ่ย
กูไม่เมื่อแน่แต่ว่องกูห้ามแล้วไม่ฟังพอหาปากอีห้ามแกวาดหาปากอีห้ามแกวาดเราห้ามในใจอยู่แล้วไม่ได้ยินกับไทยมาเลยมันหรอก
แล้วพูดตกลงในโชนี่จอมโออัง ได้สมหวังทรอด พี่น้องไม่หลดพ้น คิดกอบโกยเอาแต่ได้เมียทนละเดือดร้อนดิ้นรน ก็ไม่เคยสนใจ ยกตำแหน่งขึ้นมาตั้งบังความชั่วแล้วนี้มัน เห็นแก่ตัวอยากได้ น้ำลายไหล ชวนแทงหนุ่ยเอาท่าคลีคราใครไปให้ไอ้ลูกเศรษฐี หน้าน้องผู้มีเงิน ไอ้หน้าผู้มีเงิน ขอแนะนำท่านที่รัก ให้มารู้จักกับเจ้าฟ้าชายสุริยัน ขณะนี้ก็ได้มาร่ำเรียนศิลปวิชาอยู่กับพระฤาษี แต่ผลปรากฏออกมาว่า พระองค์ไม่ได้จดจำ มันเป็นที่น่าสงสัยว่าเป็นยังไง ที่เรียนหน้าลืมหลังพลั้งเผลอไปหมด มันจะต้องมีสาเหตุมันจะต้องมีเรื่องราวขึ้นมา มิฉะนั้นแล้วคงไม่เป็นอย่างนี้หรอก แต่เหตุอันใดที่จะต้อง ทำให้ฟ้าชายทรงร่ำเรียนไม่จดจำก็ขอให้ท่านโปรดติดตามต่อไป โอสุริยราชมงกุฎ วันนี้บุตรกษัตริย์ สุริยราชมงกุฎบุตรกษัตริย์ มาอยู่วัดเรียนตำราของพระตาฤาษี ไม่จดจำตำรามาเกือบปีอยู่ที่นี่อาจารย์ หน้าทองหน้าประธานมน ครับ เราเรียนหน้าลืมหลังมาพลังเพลอซะแล้วนี้
อะไร
เกิดเพ้อเจอเพราะว่ารู้สึก นึกสับสน มาลองรักคนผูกลูกคนจนที่เธอทนทรมาน อยู่ที่บ้านคนรวย น่าสงสารแต่งามตาน้องหน้าเธออาภัพ นั่นเลยครับ ตึงจนสับแต่จันยา ของน้องงามตาสวย ปิดกับลูกผู้ดีที่ร่ำรวยคนสวยแต่ใจซ้ำ นี่เขาว่างามไม่จริง ใช่ครับ ทองครับ เรื่องอื่นนะผมไม่ท้อแท้ใจนักหรอก แต่ในสิ่งที่ผมสงสารก็คือท่านพระอาจารย์ ท่านเคยถามผมบ่อยครั้งว่า ทำไมที่ผมร่ำเรียนศิลปวิชาไม่จดจำเอาเสียจริงๆใช่ จะว่าผมโง่ก็ไม่ใช่ ตำรับตำราท่านจะเรียนยากเรียนเย็นอะไรก็มันไม่มากนัก ท่านเคยพูดบ่อยครั้ง ว่ามันเป็นเพราะอะไรเหมือนจะมีอะไรมาบดบังทำให้ผมไม่จำในตำราของท่าน เขาในนองสุริยันตอบว่าเพื่อครับ ผมก็ไม่กล้าบอกความเป็นจริงสิครับ ผมจะบอกท่านได้ยังไงว่า หัวใจของผมเนี่ยมันยุ่งอยู่กับผู้หญิง ความรักมันปั่นป่วนมันเข้ามารบเร้า มันเข้ามาเป็นศัตรูต่อการเรียน ถ้าผมบอกอย่างนั้นผมก็ต้องโดนดุแน่ ที่นี่ครับว่าถ้าว่าเราไม่บอกกันผมยังสงสัยว่าพระอาจารย์ท่านต้องเข้าใจว่าควาชายนี้ไม่ตั้งใจเรียนเลวไล่ขี้คลานนี่เรียน ความจริงผมขยันเรียนนะทอง พอมีเวลาผมก็เรียน
เนี่ยแกไม่จำอะครับ
โถแก้วก็ คนเราเมื่อจิตใจมันวอกแวกอ่ะ
อ๋อจิตใจมันจ้องแอจ้ามัน ว่ากำมังเรียนหน้าตาของน้องอามตามาอยู่ในตำราปะนั่นน่ะ
แก้วก็พูดเจอคนที่เคยพบรักมาแล้ว
มันเนี่ย ผมแต่แรกรักกันกับอีหนูแห้งแหมได้ ตำใจตำร้อยผมเห็นนายหนูแห้งเกวะ กินข้าวก็เห็นนายหนูแห้ง ลมนอนลงก็เห็นนายหนูแห้ง เวลาก้าวจ้วมก็เห็นนายหนูแห้ง ก้มลงแล่โซ่จ้วมก็เห็นนายหนูแห้ง
แล้วหน้าคนรักมึงเข้าไปอยู่ในโถส้วม
อ๋อคนเรากันกำมังรักมันดีหมด เห็นอยู่ตลอดเวลา
เขาเลยว่าเพื่อกันละครับ ผมก็จนปัญญา ผมเรียนไม่จำจริงๆอ่ะ ถ้าพูดถึงว่าผมจะรักงามตามากก็ มันไม่ถูกนักนะทอง แต่ผมมีความสงสารและเห็นใจเอ็นดูเขามากกว่า เพราะชีวิตเขาเกิดมาเนี่ยดูเหมือนว่าเป็นชีวิตที่ว้าเหว เป็นชีวิตที่ไร้ที่พึ่ง วันทั้งวันเขาอยู่แต่ผู้เดียวเหมือนจะอยู่ในโลกอันคุมขัง ไม่ค่อยจะพูดจากับใคร ทำแต่งานแต่การ ไม่เห็นที่เขาจะยิ้มแย้มแจ่มใสกับใครมากนะ บางครั้งผมยังแอบเห็น ว่าเขาร้องไห้อยู่คนเดียว ใช่เลยกับเพราะว่าน้องงามตานี่ก็เป็นนางทาสเช่าทาสที่ต้องมาใช้ เลี้ยวใช้แรงเพื่อทดแทนนำเงินที่แม่แกเอาไปกับ แล้วอย่างนี้มันจะหมดกันเมื่อไหร่มันจะสิ้นกันเมื่อไหร่ กระซิ่งตัวว่าแม่แกนำเงินมาให้นู่นเลย มันจะยุติธรรมหรือทอง เรี่ยวแรงคนทำมากี่ปีกี่ชาติ มันจะออกมาเป็นเงินไม่ได้บ้างหรือไง งามตาเขาก็อยู่ที่นี่นานพอสมควรแล้ว เขาก็น่าจะหลุดพ้นไปได้แล้วนี่ เขาตกลงกันว่าถ้าไม่ได้ตังค์30,000มาไทยหรือไม่ได้ โธ่เสียดายจริงๆเราก็หมดเลยจริงๆนะเงินน่ะ
เงินน่ะมีไหม
ไม่มี ทั้งเนื้อทั้งตัวก็ ถ้าจะ เก็บหอมรอมริบไปให้หมดตัวหมายความว่างั้น มันก็ไม่ได้สักครึ่งหนึ่งที่ท่านเศรษฐีคงก็ต้องการ ทองมีเท่าไหร่ ผมมี50 ตังค์กับ เงินเล็กนมตังราดเล็กเกิดได้ผม แควนอยู่ที่เอว มันก็ใช้ไม่ได้หรอก นายเท่ง นายแก้วมีเท่าไหร่
ผมมี5 บาทครับ
ใช้ได้หน่อย นั่นมี5 บาทจากขี้โม
ขี้โมเพื่อตัวรถไฟ กูเจอรถตัวรถไฟเนี่ย5 บาทกูชื่อวัน แล้วขี้โมเพื่ออะไร
เอาละไงก็อย่าเถียงกันเลยนะ ผมคิดว่าตอนนี้ ผมเรียนวิชาคนหนึ่งแล้วล่ะไม่จำ อยากจะรู้ว่าแก้วทองนี่มีอะไรจดจำบ้างหรือเปล่า ไม่เลย ไม่จำไม่จำ ก็เห็นดูอยู่ไม่ใช่เหรอไอ้เล่เล่
เล่รูปภาพ
ตำรานะแก้วจะมีรูปภาพได้ที่ไหนพูดเพ้อเจ้อ
อย่าแรงมันเชี่ย แล้วจ้องมันอดใจนั่งชื่อผู้ไว้ในตำรา เก็บก็ไม่รู้ว่า
ก็ตามใจ ก็เป็นว่าทองก็ไม่รู้กับผมก็ไม่รู้แก้ว
ผมก็ไม่อะ
ทำไม
ผมขี้การเรียนอะ
ถ้าขยันและไม่จำมันก็ว่าไปอีกอย่างหนึ่ง แต่ถ้าไม่ขยันถ้าขี้เกียจจะเรียนเนี่ย โทษหนัก แต่ว่า ก็ไม่ความว่าสรุปพ้นว่าพวกเราสามคนนี่ที่มานี่ไม่ได้สัก เพียเดียว ไม่น่าละท่านอาจารย์ท่านถึงอ่อนใจท่านถึงบ่นอยู่บ่อยครั้ง ผมไม่ได้แก้วทองได้สักคนก็ยังดีพอทำเนา
จำย่อยเลยตรงยาขี้ใจกล้วยนาโมกอไอ้ชิโตกอกาไอ้อะไรไม่รู้กูได้กาจ้านึงแต่ว่านะกูจำเอากาจ้าจานนี่
คาถามหาเสน่ห์ ว่าไงแก้วคาถามหาเสน่ห์
กาจ้าแล้วก็จะดังเจ้าแล้วก็ว่าน้อยๆตรงนี้
ใช่
โอมรักหมารักข้าวเปียกติดวักเขาว่าแมว
หน้ากวางเพลเลยคงมัน
กาต้ามลือเดี๋ยวข้าวเปียกติดวัก กาจ้ามาจานี่ จึงพอว่าปนันเลยก็เอามือจับหัวเจ้าเลยก้องจำว่าเป็นวักเขาหัวแมวเปรียข้าวเปรียข้าว
คำตุกตบตาแตก
จำมายิ่งได้ยิ่งรักยิ่งตักยิ่งเครียดยิ่งตบยิ่งเหี่ยว
แต่ถ้าพ่อแม่ยิ่ง
ก็จะแดงว่า ตาย
ถูก เอาละครับ เราอย่ามาเถียงอะไรกันอยู่เลยนะพูดไปมันก็ไม่มีอะไรหรอกเพราะว่าสรุปแล้วพวกเรานี่มันเหลวไหลกันทั้งนั้นผมขยันเรียนก็จริงแต่ผมก็ยังเสียที่ไปหลงผู้หญิงที่จนเรียนไม่จำ ทีนี้เราแก้พือกับเรื่องน้องงามตา ผมก็จนปัญญาจริงๆเพราะผมไม่มีเงิน
เอ๊ะของลูจี้ยังไล่ตังตัวดิ้นเอาเด็ก เดินจิบจ้องทีเดียวนี่ ยังไล่ฟันผู้เม่น
มันก็ไม่ครบอยู่ดีอ่ะ 30,000
จำเอิญ เปล่าลาว
ที่หลักตังหรือเสียอุบัติ
เอาเปลือกแกก็เอาลาวปีหน้าก็ตดติ้นลาว ตดตุกปีมหรือจี้ด้วยเมน
กลุ้มใจจริงๆ
ไอ้คนเราอยากคิดอะไรได้มาก สบายไปเลย
มันจะสบายไปได้ยังไงเนี่ยเมื่อเรามีปัญหาอยู่อย่างนี้ ไหนอาจารย์ท่านก็ดุไหนไอ้คนรักที่ผมรักเขาอ่ะเขาก็ไม่สบายใจและไอ้เราที่รักเขาที่จะสมหวังหรือเปล่าก็ไม่รู้ แล้วอีกอย่างหนึ่งสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็คือพ่อแม่ท่านรอคอยเรา เมื่อไรเราจะกลับไปก็เป็นห่วงงามตากลับไปก็ไม่มีวิชาที่จะไปฝากพ่อแม่ ลำบากจริงเหมือนกันอย่างนั้น
ก็ จำเป็นเพื่อจีนก็จะบายไปเลย ไม่ต้องมีปัญหาเธอยินดีจะยังหรือไม่มีปัญหา
โอ้ แรงเหมือนหนักรอง
อ๋อ กูร้องเพลงเป็นยินดีไม่มีปัญหาฉันจื่อยินดีไม่มีปัญหา
<laughs> นี่มึงร้องให้เป็นลำเป็นสั้นก็เลยดิ เสียงใช้ได้นี่แก้ว
อ๋อ อาจารย์นี่ว่าอาจารย์นี่ว่าจันว่าจัน โจก็เจียงว่าแก้ว
ว่าแก้ว
อาจารย์แก้ว
อาจารย์แก้วว่าแก้ว นั่นมึงร้องให้ก้าวถาเลยที่เพลงอะไรที่ว่าเหล็กเดียวมึงว่า
เพลงไม่มีปัญหา คนนั้นมันต้องเชื่อยินดี ทีหลังจะเคยมีปัญหาแล้วเปลี่ยนชื่อไปหมด เปลี่ยนชื่อว่ายินดีไม่มีปัญหาหมดเลยเดี๋ยวหมายความว่าทุกคนบาย ไม่เคยมีปัญหา
บ้า และนี่ถ้าสมมติว่ากูรักผู้หญิงกันสักคนหนึ่ง
ถ้ามึงรักผู้หญิงสักคนอย่ามาจองถ้าผู้หญิงไม่รักมึงเกิดมีปัญหาว่าใจมึงเปลี่ยนชื่อเป็นยินดี แต่มันจะไม่มีปัญหา
เอาได้ลงเลยที่
สบายมาก เดินจีขึ้นดีครับ
ผมชื่อยินดีไม่มีปัญหา ครับสวัสดี
ครับผมครับสวัสดีครับผมชื่อนายแก้วไม่มีปัญหา ครับสวัสดีครับผมชื่อยอดทองไม่มี ปานนะ
<laughs> ก็ทีแรกทองก็ฟังอยู่แล้ว อีกหน่อยก็พลอยไปด้วย
อ๋อ มันไงจ้องมัน กูร้องนี่ <laughs> จ้องกดไม่ติด ร้อยลืมยันเอากัน
อ่ะ อย่างนี้ดีกว่านะครับพี่ เราขึ้นไปหาท่านอาจารย์กัน ไปหาว่าพรือ ก็ผมจะไปหางามตา อ่ะ คันล่าไปบอกว่าไปหาน้องงามตา เปล่า ทำไม
แกมาให้ไปมาหรือเจ๊ ไม่มีตังค์
ถ้าพันนี้ได้เราบอกว่าเราไปหาผลไม้ คราวนี้พอทัดหน้าผลไม้เราพ้นไปหาน้องงามตา เรือ เออ อย่างนั้นก็ดีถูกต้อง